สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้เราพามาดูอะไรกันนะครับ เช้านี้ นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ พนักงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับของไร่เรานะครับ อันนี้เป็น เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เป็นโครงการแรก ที่ ศึกษาและเอาจริงเอาจังนะครับ ในการเลี้ยงแพะนะครับ เพื่อที่จะผลิตปุ๋ยนะครับ แล้วก็เป็นรายได้อีกหนึ่งทาง นอกจากทำผลไม้นะครับ เพราะว่าที่สวนเราทำผลไม้นะครับ จะทำเป็นกาแฟ นะครับ กาแฟแปรรูป ตอนนี้แปรรูปแล้วนะครับ กาแฟ เป็นกาแฟคั่วมือนะครับ เป็นอินทรีย์ นะครับ แล้วก็จะมีลิ้นจี่ ส้มโอ ฝรั่งนะครับ แต่ว่ามันก็ยังให้ผลผลิตได้ไม่เท่า ที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นแพะนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะเพิ่มรายได้และลด ต้นทุนของเรานะครับ ในการทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เพราะว่าปกติเราต้องซื้อเขานะครับ เป็นขี้วัว นะครับ แต่ทีเนี้ยเราก็เลยซื้อแพะมาเพื่อที่จะผลิต เองเลยนะครับ ก็ตอนนี้ขอโทษครับ ตอนนี้ก็มีแพะอยู่ประมาณสัก 20 ตัวได้ครับ นะครับ แล้วก็คอก นะครับ กำลังเริ่มทำนะครับ ยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับ ที่ล็อกก็ยังไม่มีนะครับ ยังเป็นลวดมัดเอาอยู่นะครับ รางอาหารก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ น้ำก็ยังวางกับพื้นอยู่ นะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ของเรานะครับ ชื่อปาล์มนะครับอันนี้ นะครับ ก็หน้าตาดีหน่อยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ นะครับ ชื่อมังกรนะครับ เป็นคู่ปรับของเจ้าปาล์มเขานะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็น แม่พันธุ์นะครับ เราจะเป็นกึ่งยืนโรงนะครับ เลี้ยงเป็นกึ่งยืนโรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำคอกซอยไว้เยอะเลย นะครับ ตอนนี้ทำคอกซอยไว้ประมาณ 20 คอกนะครับ แต่ว่าด้วยงบประมาณนะครับ เราก็เลยยัง ทำได้เท่านี้ก่อนนะครับ ส่วน นี่ครับ นี่ใคร นี่ใคร ดูซิ ดูซิ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือน้องแต้มนะครับ น้องแต้มอนาคต นะครับ ตอนนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ในคอกของเรานะครับ เพราะว่า อันนี้เราได้ลูกติดท้องมานะครับ ตามที่ ถ้าเป็นไปตามที่เขาบอกก็คือมันจะเป็นคารา 100% นะราคาลาเลือดร้อยนะครับ พ่อเป็นเลือดร้อยทับมานะครับ แล้วก็แม่ของเขาก็คือ นี่ครับ น้องกวางนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นพี่ของน้องแต้มนะครับ ชื่อช็อกโกแลตนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์อีกคอกหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเรานะครับ ส่วนนี้ก็โพนี่นะครับกำลังท้องอยู่ประมาณ3 เดือนกว่านะครับ มานี่อีกหนึ่งแม่ครับ นี่ อันนี้ชื่อคาราเมลนะครับ เป็นคาราเลสนะครับ ส่วนลูกออกมานะครับ เป็น ตามที่เขาบอกนะครับ อันนี้ ไม่ได้ยืนยันนะครับ ก็คือ พ่อบอร้อยนะครับ ทับออกมา ก็เลยเป็นครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ยครับ ขาวมั่งนะครับ แดงมั่ง นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ชื่อน้องด่าง อายุประมาณ 5-6 เดือนนะครับ อันนี้ก็จะไปเป็นพ่อพันธุ์อีกคอกหนึ่งนะครับ ในกลุ่มของเราเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือน้องปามี่นะครับ ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ มันก็เลยละเกะละกะระโยงระยางไปหมดนะครับ เราก็จะมีแฉลนบังแดดนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันดูนะครับ ที่ไร่ภูล้อมเพชร ของเรานะครับ แล้วก็เราอยู่ในกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนะครับ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเลี้ยงแพะบ้านหนองแคนนะครับ จังหวัดเลย นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกนะครับ ก็เป็นโครงการที่เริ่มขึ้นมานะครับ ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ สินเชื่อธุรกิจสร้างไทยนะครับ แต่ว่าเรายังทำเรื่องกู้ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมเอกสารอีกหลายอย่างนะครับ ในกลุ่มวิสาหกิจของเรา ยังไงก็คอยติดตามติชมได้นะครับ ก็ลืมไปครับตรงส่วนข้างล่างน่าจะเป็นคอกอนุบาลนะครับ แพะเล็ก นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม ติชมแนะนำ สำหรับน้องใหม่อย่างพวกเราได้นะครับผม รายงานสดจากไร่ภูล้อมเพชรนะครับ เกษตรอินทรีย์ เกษตรตามใจนะครับ จากคอกแพะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเลี้ยงแพะบ้านหนองแคน จังหวัดเลย สวัสดีครับผม